เราขึ้นมาประกวดออดิชั่น Miss and Mister Surgery Thailand นะคะ เรานั่งรถไฟมาตามความฝันเลย มีคลิปนะคะว่าเทโรงแรมนะคะ โรงแรมเทไม่ใช่เทโรงแรมก็ได้โรงแรมนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเช้าวันนี้นะคะประมาณตีสี่กว่าๆกับตีห้าแต่งหน้าทำผมเองตาม reference ที่หามาเลย พยายามตั้งใจแต่งให้ออกมาดีที่สุดนะคะ ถึงเราเป็นช่างแต่งหน้าแต่ว่าการแต่งหน้าทำผมตัวเองเนี่ยอาจจะไม่รู้จุดด้อยดังนั้นเราต้องพยายามค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมบอกเลยว่ายากมากๆเลยนะคะ
บีน่านะคะ
นี่
วิชนันท์ร่มโพค่ะ หมายเลข สี่สิบหก สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาสื่อสารการแสดงร่วมสมัย โดนผู้ชายหรือผู้หญิงบูลลี่อ่ะยังไม่เจ็บปวด เท่ากับโดนเพศเดียวกันหรือว่า แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยการบูลลี่นะคะ กระเทยน่องใหญ่ กระเทยน่องเท่าปูน กระเทยปากเหมือนปากโถส้วม หรือกระเทยที่เหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟ มันเป็นคำที่บีน่ารู้สึกว่าเจ็บปวดมาก แต่คำเหล่านั้นมันคือ inspire ให้เรานะคะ มันคือ inspiration มันคือแรงผลักดันที่ทำให้บีน่ามายืนอยู่ตรงนี้ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ หรือน้องๆเพศทางเลือกรุ่นใหม่ได้เห็นว่า Today I'm ordinary people like me. Today I can do, you can do it too ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ดิฉันก็คือ เอ็ม เอส สี่สาม บีน่าวิชนันท์ร่มโพนะคะเข้ารอบ
เอ็ม เอสสี่สามบีนาวิชนัน
สิบห้า คนสุดท้ายแล้ว final สิบเก้า กันยาสองพันห้าร้อยสิบห้า
ร่มโพ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ